ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาด ส่วนที่เป็นผ้าแคนวาสกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ใช้แปรงขนอ่อน หรือจะใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปชุบสบู่ กริดอ่อนนะคะ มาทำความสะอาดกันค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยทำให้ดูนะคะ นี่เป็นสบู่นะคะ แม่อ้อยใส่น้ำไปนิดนึง เห็นไหมแม่อ้อยจะไม่แตะเยอะนะคะเพื่อนๆ แตะนิดเดียว ก็จะเริ่มทำความสะอาดกันค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ หมุนเป็นวงกลมไปค่ะ ทั้งด้านนอกด้านในเนาะ คราบสกปรกเขาจะได้หลุดออกมานะคะ ไม่ต้องแปรงแรงนะคะเพื่อนๆ เบาๆมือ นี่ด้านที่เป็นปีกนะคะ ก็ก็จะกำจัดคราบเหงื่อสิ่งสกปรกเชื้อโรค เราใช้มาแบบโอ้โห นานนะคะ ทำไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำวนไปค่ะ แปรงเบามือนะคะ ส่วนด้านนี้ซับในก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ให้เราแปรงเขาเบามือนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำกันค่ะ น้ำดำเลยค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนน้ำกันนะคะ น้ำก็ยังดำอยู่นะคะ เปลี่ยนน้ำต่อค่ะ เท่านี้ก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งลมนะคะทุกคน อันนี้ที่แม่อ้อยผึ่งลมไว้นะคะ น้องก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเป่าลมเย็นกันค่ะ ไปเป่าลมเย็นนะคะ ให้เขาแห้งสนิทนะคะ ไปกันค่ะ หลังจากที่เราผึ่งลมนะคะ ผึ่งลมก็น้องก็จะแห้งพอประมาณแต่ไม่แห้งสนิทนะคะ เราจะใช้ไดร์ช่วยค่ะ ไดร์เป่าผมเรานี่แหละ ถ้าใช้ลมอุ่นหรือลมร้อนก็เป่าห่างๆนะคะ เราจะเป่าจนแห้งนะคะ พอเป่าเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ลงน้ำนมค่ะ ลงน้ำนมตรงที่เป็นส่วนหนังเขานะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ